อ่ะสวัสดีนะครับวัยรุ่นวันนี้เวสป้าคันนี้ระบบไฟ จบเสร็จหมดเรียบร้อย คันนี้ก็อยากอย่างที่รู้กันอยู่ว่าเวสป้าในสมัยโบราณระบบไฟเดิมๆก็จะเป็น ไฟจากอ่าหน้าทองขาวไฟจากจานจ่ายผ่านหน้าทองขาวออกมาก็คือถ้ารถไม่ติดไฟมันเปิดไม่ได้รถไม่ติดไฟเปิดไม่ได้เวลาขี่มันก็จะถ้าขี่เบาๆไฟมันก็จะ อ่อนๆพอขี่เร็วไฟก็จะสว่างเพราะว่ามันมันสว่างตามโวลต์ของไฟเครื่องอ่าในในยุคโบราณนะในยุคเดิมของมันนะซึ่งตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เรา ต่อระบบ ต่อระบบใหม่เป็นรถใหม่เลยต่อระบบเป็นรถใหม่ไฟออกจากเครื่องเข้าแผ่นแปลงเข้าตัวแปลงไฟจาก เอ ซี เป็น ดี ซี ประมาณ สิบสอง โวลต์เพื่อกลับเข้าแบตเตอรี่ แล้วก็จากแบตเตอรี่ จากแบตเตอรี่เข้ากล่องรีโมทกันขโมยเข้ากล่องเปิดปิดรถอ่าแล้วจากกล่องเปิดปิดรถก็จะเข้ากับรีเลย์สตาร์ทเข้าไปผ่านรีเลย์สตาร์ทซึ่งคันนี้มันมันเปิดปิดรถด้วยรีโมทอ่าเราจะไม่มีกุญแจไม่ใช้กุญแจแล้วคันนี้ไม่ใช้กุญแจแล้วแต่ว่าคันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นสตาร์ทตีนมันไม่มีไดสตาร์ทไม่มีสตาร์ทมือมันก็เลยต่อ เข้ากับไดสตาร์ทเพื่อกดสตาร์ทมือไม่ได้ก็คือเราเปิดรถเราก็ต้องมาเหยียบสตาร์ทตีนเหมือนเดิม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 มีแค่นี้เพราะเรามันเพราะรถโบราณมันไม่มีสตาร์ทมืออ่าตัวนี้ไม่มีสตาร์ทมือก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แค่เปิดปิดแต่เวลาดับเครื่องเราไม่ต้องปิดกุญแจแล้วเรากดรีโมทดับเครื่องได้เลยอ่าระบบไฟไฟลงไฟเลี้ยวต่อครบหมดไฟเลี้ยวไฟเบรก ไฟหน้าไฟเลี้ยวคู่หน้ามีหรี่ไฟเลี้ยวมีหรี่หมดอ่าแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟสปอตไลท์ไฟโปรเจคเตอร์อีกคู่หนึ่งอีกสองคู่สี่ดวงข้างหน้าอ่าแล้วก็มี ที่ชาร์จแบตที่ชาร์จแบตมือถือ quick charge สามแอมป์ชาร์จด่วนอ่าแล้วก็พร้อมวัดโวลต์วัดโวลต์พร้อมวัดโวลต์เลยคือตอนเนี้ยถ้าเกิดเรามาสตาร์ทรถ อ่ามันจะไม่ติด มันจะไม่ติด อ่าแล้วรีโมทกูไปไหนเนี่ย อ่า นี่เราก็จะมีรีโมท ปั๊บ เปิดการขโมยก่อนนะ อ่าการขโมยนี่หนึ่งการขโมยก่อนก็คือใครจอดรถแล้วถ้ามีคนมาขยับรถ กันขโมยดัง อ่ากดปิดกันขโมย กันขโมยแล้วก็สตาร์ทเครื่องสตาร์ทสตาร์ทเครื่องปกติมันต้องกดสองทีก็คือเปิดรถทีแรกแล้วกดอีกทีนึงเพื่อสตาร์ทรถแต่คราวนี้รถเรามันไม่มีไดสตาร์ทมันเป็นสตาร์ทตีนแล้ว อ่า ต้องกดเปิดเครื่องก่อนหนึ่งที เปิดเครื่องเสร็จแล้วก็เปิดรถอีกหนึ่งทีเอามาเปิดเครื่องสตาร์ทรถ เสร็จปุ๊บ อ่าพอเราขี่ขี่แล้วนะ เปิดไฟหน้า อ่าเนี่ยเปิดไฟหน้า อ่าไฟโปรเจคเตอร์เลยเนี่ยอ่า อ่าเปิดเปิดหมดแฟลช อ่าเปิดไฟตัดหมอก นี่ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกมี step เดียว อ่าเลี้ยวซ้าย เออ เลี้ยวขวา อ่าเบรก เบรกเบรก อ่าซึ่งไฟเลี้ยวเราก็มาจากไฟเลี้ยวจิ๋วที่เราขายนี่ไฟเลี้ยวจิ๋วคู่หลังแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวจิ๋วคู่หน้าของฮาร์เลย์อ่า อ่าดูคู่หน้านี่ข้างหน้าข้างหน้าอ่าเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อ่านี่ไฟโปรเจคเตอร์ อ่านี่ไฟหรี่ อ่าปิดไฟหรี่ อ่าเปิด ไฟตัดหมอก อ่าอ่าจ้าจ้าดับเครื่องดับเครื่อง ดับเครื่องผ่านรีโมทนะ นั่นน่ะโอ้โห ดับเครื่องผ่านรีโมท อ่าเปิดสตาร์ทรถ อืม สตาร์ทรถด้วยรีโมท ดับเครื่อง โอ้ยโอเคคันนี้งานสายไฟเราเก็บหมดเรียบร้อยต่อระบบเรียบร้อยอันนี้ไฟชาร์จไฟชาร์จชาร์จตัววะเออลืมดูไฟชาร์จเลยเปิดไว้กัน อ้าวชาร์จอยู่นะเนี่ยชาร์จอยู่ จับรถก่อน อ้าวถือว่าชาร์จแต่เนื่องจากว่ามันอาจจะชาร์จน้อยหน่อยเพราะว่าไฟของรถน่ะมันมันไม่ได้แรงเยอะมันแค่หกโวลต์ ถึงสามสิบโวลต์อ่ามันแค่หกโวลต์ถึงสามสิบโวลต์อ่าเอาอย่างฮาร์เลย์ฮาร์เลย์สตาร์ทมาเนี่ยไฟมัดไฟออกมาทียี่สิบสามสิบโวลต์สตาร์ทเดินเบานะแต่อันนี้มันสตาร์ทเบิ้ลแล้วมันก็ยี่สิบสามสิบโวลต์มันก็เลยไฟน้อยหน่อยแต่คราวนี้เราใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ลูกเล็กอ่ามันก็จะใช้งานได้อ่าโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวรถแล้วตัวรถก็คือตัวรถ ไม่ต้องมาเอาไฟมาใช้ในระบบไฟแล้วตัวรถเอาไปชาร์จอย่างเดียวแล้วไฟในระบบไฟรถก็คือใช้จากแบตเตอรี่ขึ้นมาคือพอใช้จากแบตเตอรี่ปุ๊บแบตเตอรี่มันก็หมดอ่ามันก็ย่อม แบตอ่อนลงแบตพอแบตอ่อนลงแล้วเราจะเอา ไฟจากไหนมาชาร์จเราก็ต้องเอาไฟจากเครื่องซึ่งผ่าน แผ่นชาร์จแผ่นแปลงให้เป็น ดี ซี กับเข้าแบตเตอรี่ ก็ น่าจะถูกน่าจะ เฟี้ยวน่าจะเฟี้ยว อ่าการขโมยจอดรถในห้างใครมาขยับรถโอ้ หรือจอดรถแล้วไปหาเอ้ยเดินออกมาลานจอดรถไปเลยเลยรถอยู่จอดไหนวะเนี่ย ปั๊บเนี่ยได้ยินเสียงแล้วเจอแล้วรถ อ่าเปิดรถ สตาร์ท อ่าดับเครื่อง โอ้โหเรียบร้อยสวยงาม